ด้วยเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง
นะฮะเพราะเราจะปลูกพันธุ์ไม้ที่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลในธรรมชาตินั่นเองนะฮะไม่ว่าคนและสัตว์อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
โดยเฉพาะในอำเภอแม่เมาะของเรานะฮะตรงนี้นะครับถือว่าเป็นบริเวณ
เชิญผู้แทนของท่านผอ.สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและประกอบพิธีถวายราชสักการะโดยการเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญนะครับ ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางกำลังขึ้นบนเวที ช่วงนี้รบกวนท่านผู้ว่า
โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเพื่อการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมเหมืองแม่เมาะเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 มีพื้นที่ดำเนินการแล้วประมาณ 2,281 ไร่ และความสมดุลทางธรรมชาติ จึงมีการดำเนินการในลักษณะป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดเป็นนโยบายปฏิบัติเพื่อฟื้นฟูสภาพเหมืองได้พร้อมใจกันดำเนินกิจกรรมเพื่อถวายความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน
และได้รับทราบว่าจนปัจจุบันนี้ได้ปลูกป่าไปแล้วในเนื้อที่กว่า 11,248 ไร่ ซึ่งเหมาะสมกับการใช้ประโยชน์และคืนสู่ธรรมชาติ การดำเนินการกิจกรรมดังกล่าวของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะและทุกภาคส่วนบังเกิดให้เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนับตั้งแต่สภาพแวดล้อม
สัญญาณนะครับ 5 4 3 2 และ 1 ครับ ครับขอปรบมือดังๆนะครับขั้นตอนนี้ และนี่คือภาพที่งดงามนะครับในช่วงที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางคณะผู้บริหารกลบดินที่ให้ท่วมตุ้มดินนั้นด้วย ครับ เป็นก่อนนะน้องไอ้นะ ครับ ครับนั่นเป็นนกอะไรนะครับกำลังบินไปบินมา นกกระยาง
นกนี้นะคะก็เปรียบเสมือนนกจามพิโรตีของเราในครั้งนี้นะคะ
นะครับ ปล่อยนกมาแล้วตอนนี้น้องไอซ์ครับ
ค่ะนก
ขอบคุณทีมงานโดรนด้วย
ที่เห็นเป็นฝูงนกนี่นะคะคือเครื่องบินเล็กนะคะ
แต่ว่าตอนนี้หลายท่านกำลังปลูกอยู่แล้วขออนุญาตพูดถึงขั้นตอนการปลูกต้นไม้หน่อยดีไหม ครับ ใช่ ครับตอนนี้บนเวทีเนี่ยไหนๆ
ไม่ให้กับน้องเบิร์ดเลยนะ อย่าเพิ่งส่งเลยเขาบอกว่าให้เป็นโฮก่อนได้ไหมอะไร
อ่า
เลยฮะ สำหรับวันนี้การปลูก
อยู่บนเวทีต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินะฮะ
ค่ะบรรยากาศในวันนี้นะคะก็จะ
ครับ
ขอบคุณด้วยนะฮะวันนี้ที่มาถ่ายหน้าพี่เบิร์ดที่ดูแล้วมันพอจะดูได้ สำคัญงานดีๆอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะฮะ
ครับ
ครับก็ที่เห็นข้างหน้านี่เห็นไหมฮะบรรยากาศของเรานี่โหเรียกได้ว่า
ครับ ครับครับที่แม่เนี่ยโอเคครับ
หนึ่งในที่ เป็นผู้ช่วยผู้เกี่ยวให้กับ พื้นที่อำเภอแม่เมาะของเราด้วยค่ะ
ครับ